เปิดตัวแล้ว Nokia G20 และ Nokia G10 สมาร์ทโฟนราคาประหยัด ใช้ชิป Helio G35 และ Helio G25 ให้แบตจุใจ 5,050 มิลลิแอมป์มีราคาเริ่มที่ 5,300 บาท เปิดตัวแล้ว Nokia G20 และ Nokia G10 สมาร์ทโฟนราคาประหยัด ใช้ชิป Helio G35 และ Helio G25 ให้แบตจุใจ 5,050 มิลลิแอมป์มีราคาเริ่มที่ 5,300 บาท ล่าสุดทาง HMD Global ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่มีทั้งรุ่น Nokia G20 และ Nokia G10 โดยทั้งสองรุ่นนี้ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ซึ่งจะได้รับการอัปเดตนาน 2 ปี รวมถึงยังได้รับการอัปเดตด้าน patch ความปลอดภัย นานต่อเนื่อง 3 ปีไปเลยครับ ส่วนเรื่องของสเปคทั้ง Nokia G20 และ Nokia G10 มีความคล้ายคลึงกันครับ จะมีความคล้ายกันแค่ไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ LED ขนาด 6.5 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 ความคมชัดระดับ HD+ ในรุ่น Nokia G20 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G35 ให้แรมมาที่4 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 64 GB กับ 118 GB ส่วนในรุ่น Nokia G10 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G25 มีแรมให้เลือก3 GB กับ4 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 32 GB กับ 64 GB ในรุ่น Nokia G20 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ในรุ่น Nokia G10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับ Dual Nano SIM รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,050 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 10 วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น Nokia G10 มีราคาเริ่มต้นที่ 140 ยูโร หรือประมาณ 5,300 บาท เริ่มวางจำหน่ายในเดือนเมษายนนี้ครับ ส่วนในรุ่น Nokia G20 มีราคาเริ่มต้นที่ 160 ยูโร หรือประมาณ 6,000 บาท จะเริ่มวางขายในเดือนพฤษภาคมครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ